สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆแบบเด็กๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ อ่า เมนูเด็กก็มาแล้วค่ะ วันนี้พี่การจะทำสะโพกไก่ตุ๋นซอสค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า วันนี้พี่การได้จัดเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดู ลูกหลานต้องชอบแน่ๆเลยค่ะก็มีสะโพกไก่นะคะ วันนี้พี่การใช้สะโพกไก่ อ่า ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อมาค่ะ วันนี้ใช้ซอสมะเขือเทศนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เป็นซอสพริกนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราจะใช้เป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะ กระเทียมนะคะ สองหัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยนะคะ รากผักชีนะคะ สัก สี่ห้ารากนะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ พี่การได้บุบบุบบุบนะ เราบุบบุบประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ อ่า น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุง เอ่อ ผงปรุงรสนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับทำสะโพกไก่ตุ๋นซอสของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระทะเทฟลอนเนาะ ใส่น้ำมันลงไปสักสามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะเอาเอ่อสะโพกไก่นะคะ เอาตรงหนังก่อนนะ ไปจี่ในกระทะ อ่า ให้หนังเขาตึงๆเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้พี่การล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ซื้อไก่มาล้างทำความสะอาดสัก สี่ห้า น้ำนะคะ อ่า เราจี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสองชิ้นเดี๋ยวจี่ทีหลังเนาะ เต็มกระทะเต็ม พอหนังเขาตึงๆแล้วเราก็กลับนะคะ นี่ค่ะ จะกลับนะ อ่า ถามว่าเอาแล้วน้ำมัน เออ มันจะมันเกินไปไหม เดี๋ยวพี่การจะไปเทออก อ่า ตอนนี้เราช่วยในการ เอ่อ ทำให้หนังเขาตึงๆก่อน อ่า เดี๋ยวพี่การกลับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อีกสองชิ้นเดี๋ยวก็ใส่ต่อเลย อ่า เตรียมที่ไว้ก่อน ใส่ต่ออีกเลยค่ะ อ่า ใส่ให้หมดนะคะ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ อ่า พอหนังตึงๆแล้วเราก็ กลับด้านเนาะ อ่า พอใกล้สุกหนังตึงได้ที่เดี๋ยวพี่การก็เอาน้ำมันออกนะคะ อันนี้พี่การเอาน้ำมันออกเป็นบางส่วนแล้วเนาะ กลับนิดหน่อย เห็นไหมคะ ตึงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะประมาณนี้เราก็ใส่เลยค่ะ กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย ไม่ต้องตรงต้องตำนะ ใส่ทั้งเม็ดเนี่ยนะ ทั้งกลีบเนี่ยนะ ใส่รากผักชีลงไป ส่วนพริกไทยพี่การได้บุบซะหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เข้าเนื้อ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวพี่การจะใส่น้ำให้ท่วมเนาะ ให้ท่วมไก่ แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะ จนแห้งเลยค่ะ อันนี้เราใส่เครื่องปรุงให้ครบก่อน อ่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ ที่เราบุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสเนาะ หรือซอสน้ำมันหอยนะคะ อ่า ซอสหอยนางรมเนี่ยแหละค่ะ อ่า ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว อ่า แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตัดด้วยผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยค่ะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกค่ะ ใส่เลยค่ะ ซอสพริกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จะตุ๋นไปให้แห้งเลยนะคะ ให้น้ำแห้งงวดเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อ่า อันนี้ เราก็เอา เอ่อ ทัพพีนะคะ หรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ อ่า เป็นที่จับก็ได้ค่ะ พลิก พลิกเนื้อไก่ก็สักนิดสักหน่อย อ่า โอ้โห เกือบไหม้ ติดกระทะ อืม แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ตุ๋นไปให้แห้งเลยค่ะ อ่า แห้งเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันสุกเรียบร้อย อ่า รสก็กลมกล่อม เอ่อ ไก่ก็นุ่มนะคะ อันนี้เด็กๆชอบแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องปรุง ไก่ตุ๋นซอส เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อ่า เรียกสมาชิกมาเลย เด็กๆชอบแน่นอนวันนี้ ชิ้นเดียวคงไม่พอแน่นอน จัดไปเลยค่ะ เอาแบบจุกๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ สะโพกไก่ตุ๋นซอสของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ